สวัสดีค่ะ เติมสวยรวยบุญวันนี้นะคะ ก็ได้มีคำถามว่าทำบุญแบบไหนจะได้บุญมากที่สุดนะคะ ก็ได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์สุภชัยเหมือนเดิมนะคะ ที่วัดบางจากตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะ ค่ะพระอาจารย์เจ้าคะทำบุญแบบไหนจะได้บุญมากที่สุดเจ้าค่ะจะขอความรู้จากพระอาจารย์ตรงนี้โดยช่วยอธิบายเจ้าค่ะ
เจริญพร คืออย่างนี้เรื่องทำบุญได้บุญมากที่สุดเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
เราก็ต้องกลับไปยึดหลักทานศีลภาวนาคำว่าทานก็คือทำบุญทำทานรักษาศีลก็ได้บุญขยับขึ้นมาอีกตามฐานะท้ายที่สุดภาวนาฉะนั้นการสวดมนต์ก็ดีที่เราสวดมนต์ถือว่าเป็นการพยายามที่จะภาวนาจริงอยู่คนเราไปทำบุญก็ต้องรักษาศีลคนเราไปทำบุญก็ต้องรับศีลอานิสงส์ของการรับศีลเราก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีแต่ถ้าจะทำบุญให้สมบูรณ์สุดเราต้องเริ่มต้นที่การรับศีลเพื่อทำตัวเองให้บริสุทธิ์ณวินาทีนั้นเพราะว่าวันหนึ่งบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าเราไปเผชิญหน้ากับอะไรบ้างหลากหลายมิติคำว่าหลากหลายมิติหมายถึงจิตใจเดี๋ยวก็ต่ำเดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเอาละรับศีลให้จิตใจเราสะอาดบริสุทธิ์แม้ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดเท่าที่เราทำได้หลังจากนั้นเมื่อเรารับศีลแล้วเราก็ให้ทานทานนั้นจึงจะบริบูรณ์สมบูรณ์บริสุทธิ์ด้วยบุญบุญจึงจะเต็มเปี่ยมแม้ท้ายที่สุดถ้าเรามีเวลาเราก็ขยับปรับตัวไปเป็นสวดมนต์
เจ้าค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะการสวดมนต์เราอาจจะเริ่มต้นสวดได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ขอให้พยายามสวดจนคล่องปากเมื่อคล่องปากแล้วเราก็ขยับไปสู่ภาวนาหรือวิปัสสนานั่นแหละลำดับของบุญอยู่ตรงนี้
อ๋อเจ้าค่ะ เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าทำบุญแบบไหนได้บุญมากที่สุดเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาถามท่านอาจารย์ว่าทำบุญแบบไหนโดยไม่ต้องใช้เงินโดยไม่ต้องเสียเงินอยู่ที่บ้านก็ทำได้อยู่ที่ไหนก็ทำได้ปฏิบัติตัวอย่างไรเราถึงจะได้ตรงนั้นขึ้นมานะคะวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ